โอเคครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่โดนคดีแล้วก็ผ่านการจองจำติดคุกมาเรียบร้อยเจ็ดปี ไม่ได้นิรโทษกรรม และผมก็กำลัง โดนอีกสองคดีหนึ่งหนึ่งสองหลังจากได้รับเสรีภาพมาแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้ว ก็กำลังรอที่จะ ถูกจองจำ ในเร็ววันนี้นะครับหรือในโอกาสต่อไป พี่น้องครับ รัฐประหารสองห้าสี่เก้าทำบ้านเมืองชิบหาย พวกเขาได้รับการนิรโทษกรรม พี่น้องครับ ยึดสนามบิน ทำความเสียหายเป็นหมื่นหมื่นล้านบาท จนกระทั่งรัฐบาลสมัครสุนทรเวช ล้มลงไป ได้รับการนิรโทษกรรม ชัตดาวน์กรุงเทพ เพื่อจะกดดัน ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไป พวกเขาได้รับการนิรโทษกรรม ยึดทำเนียบรัฐบาล เพื่อนพันธมิตรเสื้อเหลืองต่างๆไปปลูกข้าวอยู่ในทำเนียบรัฐบาลจนรัฐบาลขณะนั้น นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อยู่ไม่ได้ ได้รับการนิรโทษกรรม ความชิบหายของบ้านเมืองนี้ได้รับการนิรโทษกรรมเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานซืน แต่ อานนท์นำพา เขาเป็นคนที่รักประชาธิปไตย ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐประหารสองห้าสี่เก้า เขายืนอยู่แถวหน้าสุดของนักกฎหมายเป็นทนายความเพื่อปกป้อง เสรีภาพ ของคนหลายคน โดยเฉพาะคนเสื้อแดงตั้งแต่ปีห้าสิบเป็นต้นมา อานนท์นำพา ไม่ได้รับการนิรโทษกรรม โสพล เขาต่อสู้เรียกร้องเพื่อเห็นบ้านเมืองนี้เปลี่ยนแปลงในทางที่ก้าวหน้า โสพล อยากเห็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ในครรลองประชาธิปไตย เขาลุกขึ้นมาพูดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เขาลุกขึ้นมาปกป้องประชาธิปไตยและเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น โสพล เป็น หมอรังสีเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆความปรารถนาดีของโสพล ถูกจองจำไม่ได้รับการนิรโทษกรรม อีกหลายคน ที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย เขาเป็นคนอยากเลือกตั้ง อยากเห็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง จนกระทั่ง พรรคเพื่อไทย ได้กลับมาเป็นรัฐบาล จนกระทั่งเรามีพรรคประชาชนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร เขาต่อสู้เรียกร้อง ต่อต้านการรัฐประหารต่อต้านเผด็จการ แล้วถูกยัดเยียดข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง เขาปกป้องสถาบันกษัตริย์สวมเสื้อเหลืองยึดทำเนียบรัฐบาลแล้วบอกว่าปกป้องสถาบันกษัตริย์ เขาได้รับนิรโทษกรรม พี่น้องครับ คนที่ปรารถนาดีเป็นเยาวชนแห่งชาติ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลซึ่งปรารถนาดีต่อบ้านเมืองอยากเห็นบ้านเมือง เติบโตก้าวหน้ามีความเป็นประชาธิปไตยมีเสรีภาพ พวกเขาเหล่านั้นลุกขึ้นมา ตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เพื่อให้ประชาธิปไตยของเราเดินหน้าต่อไป ได้อำนาจรัฐเป็นของราษฎรทั้งหลาย ผลิตชีวรักษ์ลุงปนัสยา เขาต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ กว่าห้าสิบชีวิต รวมไปถึงอาจารย์จรัญ ดิษฐาอภิชัย ซึ่งเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต่อสู้คัดค้านเผด็จการทหาร วันนี้อายุเจ็ดสิบปี พวกเขาเป็นผู้ลี้ภัยไม่ได้นิรโทษกรรม และชีวิตก็แน่นอนครับเหมือนคนที่กำลัง สูงวัยและกำลังจะจากโลกนี้ เขาก็ไม่ได้รับนิรโทษกรรม อีกหลายคนครับ รวมไปถึงนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เขาก็ไม่ได้รับนิรโทษกรรม นักการเมืองที่เคยต่อสู้อย่างเข้มแข็งเข้มข้นจริงจังต่อต้านเผด็จการ อย่างจารุพงษ์เรืองสุวรรณสุนัยจุลพงศธร เขาไม่ได้รับนิรโทษกรรม แต่คนอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณที่